สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมจะมาอ่า ปลูกทุเรียน พื้นบ้านนะครับผมเป็นทุเรียนบ้านนะครับผม ประมาณหนึ่งปีนะครับผมซึ่งซึ่งอยู่ในโรงชำประมาณมาหนึ่งปีนะครับผมแล้วก็มีราก รากขดด้วย และผมวันนี้ผมจะมาปลูกอ่า แตกต่างจากคลิปก่อนนะครับผม คลิปนี้ผมจะมาปลูกแบบไม่ตัดรากขดดูนะครับผมว่าจะ รอดหรือไม่รอดนะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะถุงให้เพื่อนๆดูแป๊บหนึ่งนะ ต้นนี้นะ ก็ช่วงนี้ก็ขออภัยนะห่างหายกับการถ่ายคลิปไป นานนะครับพอดียุ่งๆอยู่นะครับนี่นี่นี่มีรากทะลุออกมาแล้วเห็นไหม นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไม่ตัดรากขดให้ดูนะครับผม เพราะว่าคลิปก่อนๆก็ ที่ผมถ่ายลงไปนะครับใครที่ได้ดูไปก็ จะรู้นะครับว่าผมตัดรากขดไปเมื่อคลิปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอ่า สำหรับคลิปที่แล้วนะผมที่ผมได้ตัดรากขดเป็น ทุเรียนหมอนทองนะครับผม ผมได้ตัดรากขดไปแล้วก็มาอัปเดตให้ดูว่าจะรอดไม่รอดนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็หลายๆคนที่บอกว่า ไม่รอดบ้าง ตัดรากขดไปแล้วไม่รอดบ้างตายบ้างรากเน่าบ้างโคนเน่าบ้าง นะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดู นะครับต้นต้น ต้นที่ผมได้ถ่ายไว้คลิปประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังสงสัยก็ไปย้อนดูได้นะครับผมเข้าไปดูในช่องนะครับผมก็ ขอบคุณนะครับยอดผู้ติดตามใหม่ทุกท่านนะครับผมที่เขาเพิ่งเข้ามาติดตามนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะทำคลิปใหม่ๆให้ดูเรื่อยๆนะผมช่วงนี้ก็เริ่มว่างแล้วอ่ะไม่รอช้าเดี๋ยวมาดูกันเลย ต้นต้นนั้นต้นนั้นนั่นนั่นนั่นนี่ต้นนี้ผมก็ไม่ไม่ได้ตัดรากขดเหมือนกันนะ ต้นนี้ เดี๋ยวมาดูว่ารอดจะโตหรือไม่โต ชุดนี้ผมจะ เป็นทุเรียนบ้านนะแล้วก็ผมจะทำให้เพื่อนๆดูเลยว่า ผมจะไม่ตัดรากขดแล้วมันจะรอดไม่รอดแล้วมันจะโตไม่โตรอดมันรอดแน่นอนแต่มันจะโตไวโตได้ไหม นะครับผมทำทดลองให้เพื่อนๆดูเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะถุงแป๊บนึงผมถ่ายคนเดียว จะตั้งตรงไหนได้มั้งเอ่ย แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ผมจะไม่อยากหยุดไม่อยากสต็อปอะไรทั้งสิ้นเลยนะ มีไม้หรือเปล่า เปื้อนหมดโทรศัพท์เอ้าไม่เป็นไร เพื่อ ให้เพื่อนๆดูพี่ๆดูนะครับ ว่าอ่ะเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยตรงนี้ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเพื่อนๆนี่ จะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมแกะให้ดูกันแล้วกัน ขออนุญาตแกะก่อนนะนี่ต้นนี้ มัน อยู่ในโรงเพาะชำของมันอ่านี่นี่นี่ เพื่อนๆคงเห็นนะครับว่า นี่นี่เป็นรากขดอ่าโฟกัสละ เป็นรากขดนะครับเป็นของทุเรียนพื้นบ้าน นะครับ ยังไม่ได้ติดตานะครับเดี๋ยวผมจะมาติดตาในหลุม เดี๋ยวนี้ผมจะปลูกแบบ รากขดให้เพื่อนๆดูเลยว่าจะโตได้ไม่ได้นะครับจะโตรอดไม่รอดนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลย อ่ะลงหลุม ขออนุญาตลงหลุมนะครับ เอาทุเรียนลงหลุมนะไม่ได้คนลงหลุม เดี๋ยวดูกันเลยนะครับว่าเดี๋ยวผมจะมาถ่ายอัปเดตให้ดู ว่าจะรอดไม่รอดนะครับไอ้ว่าจะโตไม่โตนะครับ การตัดรากขดเนี่ย แล้วแล้วเดี๋ยวผมจะลองแบบ ทุเรียนติดตาให้เพื่อนๆดูด้วยนะ แบบที่ติดตาแล้วโคนก็ไม่ต้องแน่นขนาดไหน ก็เอาเป็นพอประมาณนะครับ นี่ ขออนุญาตเช็ดมือสักครู่ นะ <laughs> ครับ ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะผมไม่มีขาตั้งนี่ก็ประมาณนี้อ่า ก็ไม่ จะรู้ว่า จะได้รู้นะครับเดี๋ยวอีก หนึ่งเดือนผมจะรับอัปเดตเป็นเดือนต่อเดือนเลยนะครับให้เพื่อนๆดูว่า จะโตขึ้นไหมจะโตขึ้นไหมนะครับ นี่ผมก็มาทดลองให้เพื่อนๆดูเลยนะเดี๋ยวดูต้นต่อไปกันเลย ผมขออนุญาตขุดก่อนสักครู่ นะครับ เดี๋ยว เอาพันมาก่อนขออนุญาตตั้งโทรศัพท์นะครับ โอ้ลม ก็ประมาณ มันไม่มีขาตั้งนะครับ โอเคผมตั้งนี้กันแล้ว แป๊บเดียวนะครับ ขออนุญาตขุดพื้นขุดสักแป๊บนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ อีกต้นหนึ่งกันเหมือนกัน เดี๋ยวคลิปจะยาวเดี๋ยววันนี้ผมทำสั้นๆก่อน อันนี้ก็เป็น ทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านเหมือนกัน สูงประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนนะครับ ผมจะมาให้ดูต้นนี้เหมือนกันน่าจะมีรากขดเหมือนกันแล้วผมจะไม่ตัดนะผมจะปลูกทั้งรากขดนี่เลย แล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆว่าจะรอดไอ้ว่าจะจะโตไม่โตนะครับนะนี่ผมจะทดลองให้เพื่อนๆดูเลย นะผมก็มาปลูกตรงที่ผมถมบ่อไปนะครับ สักครู่นะ ก็นะครับก็ อาจหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่ามัน จะรอดหรือไม่รอดนะครับหรือว่า ยังงงอยู่ บางคนก็ยังอยากรู้อ่าผมก็ทดลองให้เพื่อนๆดูกันแล้วกัน นี่ เดี๋ยว ตอนนี้ก็ไม่ตัดอีกเช่นเคยนะครับ ไม่เห็นภาพ พูดอะไรของมันวะ <laughs> นะครับ ก็ นี่ เมื่อกี้ผมก็ทำการแกะนะครับ แกะถุงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็น ชัดๆนะครับรากขดเลยยังไม่ได้ตัดนะครับ อืม ต้นเมื่อกี้เองที่ผมถ่าย แล้วผมจะลงปลูกเลยเอา นี่ บ มือเดียวนะเพื่อนๆจะดูเดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดไอจะโตไม่โตนะครับ ก็ได้รู้ๆกันไปเลยนะ แต่ความคิดผมว่า ตัดน่าจะดีกว่านะ แต่ไม่เป็นไรคลิปนี้ก็เป็นการทดลองก็แล้วกัน นะครับ อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดสามต้นแล้วก็ไม่ตัดสามต้นนะครับ แล้วก็เพื่อนๆมาดูกันเลย นี่นี่ ปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวอีกต้นหนึ่ง ผมจะตัดอ่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปจะยาว เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะ ถ่ายให้เพื่อนๆดูแบบนี้ก็แล้วนี่ นะครับหนึ่งต้น สองต้นสามต้นผมก็ปลูกระยะที่ผมเดาเอานะ เดาเดาเอาไป ชิดๆนะระยะชิด ไม่รู้กี่เม็ด แบบ กะระยะเลยนะครับ ขออนุญาตตั้งโทรศัพท์สักครู่นะ อยากให้เพื่อนๆดูวิวก่อน <laughs> ดูวิวไปพลางๆนะครับตอนนี้โทรศัพท์ก็เปื้อนหมดแล้ว เสียงก็ลอกก็ร้องดีเหลือเกิน แม่ตั้งไม่ได้ อ่ะประมาณนี้ก็แล้วกัน โอเคนะครับหลุมของผมก็ไม่ลึกมากนะ หลุมของผมก็พอดี พอดีกับถุงดำนะอ๋อต้องถมอีก หลุมก็พอดีนี่เป็นดินก้นบ่อด้วยนะตอนนั้นขุดบ่อแล้วก็เอาดินก้นบ่อมาถม บ่อคืนเนื่องจากพังนะครับ แหล่งน้ำก็ใช้จากคลองอยู่ตอนนี้อ่ะ นี่วิธีของผมนะครับแล้วก็ ให้ ปากถุงพอดีกับ หน้าดินนะครับ ตอนนี้ผมจะปลูกแบบ ตัดรากขดนะครับ สักครู่สักครู่ เปื้อนหมดแล้วอ่ะไม่เป็นไร เพื่ออยากให้เพื่อนๆได้ รู้กันนะครับ ตัดรากขดก็ไม่ตัดรากขดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงมันจะโตไหม นะครับ สักครู่สักครู่นะครับ มีรากขดทุกต้นนะ แต่ผมก็โอ้ยหลุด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  โอเคนะครับผมนี่ดินก็แตกหมดแล้วไม่รู้จะรอดไม่รอดนะต้นนี้ ดินมันแตกออกมาแล้ว ต้นนี้ตัดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลูกก่อนสักครู่ พอดีดินมันแตกแล้ว ผมก็ไม่อยากให้หลุดออกจากมือผม ไม่รู้ช่วงนี้รู้ เดือนเมษานะ ไม่แรงด้วยฝนตกภาคใต้ปีนี้ไม่รู้เป็นยังไง ตกทั้งปี น้ำดีมาก โอเคเดี๋ยวผมจะถ่ายแค่นี้ก่อน นะครับแล้วก็จะให้แล้วค่อยมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะเดี๋ยวถ่ายนานเกินไปจะยาวเกินไป นะครับ ล้างมือสักครู่ นี่นะครับผมก็ได้ทำการปลูกแล้วตัวนี้ตัดรากขดนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดู ครั้งหน้านะครับผมอีกเดือนหน้านะครับอีกเดือนหนึ่ง ยังไงก็ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อนๆของผม <laughs> ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ